นมเตยบอกเหมือนมาก เฮ้ยน่ารัก ขาดแสงแดดนะครับ น่ารักจริงๆเลยอยากได้ไหมครับ แจกเลยนะครับ จะได้ไปบีชเมื่อไหร่ เอาอันนี้มีคนจะเอาอันนี้ ฮึบ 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 Yeah. แล้วใช้แล้วถ่ายรูปมาเผื่อกันด้วยนะ ว่าทุกคนไปบีชมาแล้วก็แบบไปนอนอาบแดด ว้าว มีเยอะใช่ไหมครับ ลืมบอกไปนะครับว่าที่ไปญี่ปุ่นมา มีของมาแจกใช่ไหม แต่ว่ามัน หมดแล้วแต่ว่า ยังมีอยู่อีก3 ชิ้น แต่เป็นชิ้นที่เลอค่า เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ฮะ ร้อนมาก ราคาตกเลย ไม่เอาเนาะ เอาด้วย <laughs> มี3 ชิ้นนะครับ มีใครเกิดวันนี้หรือเปล่า เกิดวันนี้ เกิดไปแล้วเหรอครับ ถ้างั้น เชิญเลยครับ Happy Birthday นะครับ เย้ขอบคุณที่มาหากันนะครับ มีอีกไหมครับ วันเกิดเหรอ ไม่ต้องยืนกันขนาดนั้นก็ได้ครับ เอ๊ะแล้วทำไมหน้าเป็น เอ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเรานะครับ ห้าม ไปไหน แล้ว ทุกคนเข้ามาแล้วห้ามไปไหนมีวันเกิดเหรอครับ วันเกิดของลูกสาวเหรอครับ <laughs> ไหนครับสวัสดีครับเอ้ สบายดีไหม โอ้วันนี้มาหาด้วยใช่ไหมครับซื้อขนมมาฝากด้วยเหรอ ต้องไปหาซะหน่อยแล้วอ่ะ หรือว่าจะเดินมาหาดีครับ ได้ไหมครับ ไหนทุกคนช่วยหลีกทาง ขยับขยับหน่อยได้ไหมครับ โอ้ เดี๋ยวเอาชิ้นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ปรบมือหน่อยแล้ว โอ้ใจดีมากๆเลยเอาขนมมาฝากนะครับซื้อขนมมาฝากด้วย เป็นบราวนี่รู้ด้วยนะครับว่าชอบทานบราวนี่และในถุงนี้อะไรครับ เฮ้ยเป็นของที่เฮียชอบทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนะขอถามชื่อหน่อยได้ไหม และชื่ออะไรครับ
สุดสิครับ
สุธี ชื่อเช็คชื่อน้องเช็คนะครับ วันนี้ก็ เตรียมของมาให้เราด้วยเราก็ คงมีอะไรเล็กๆน้อยๆตอบแทนได้ไหมครับ ขอบคุณที่มาหากันนะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับที่พามาเจอ ถ้ามีโอกาสมาหาอีกนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะ แล้วก็คิดถึงกันด้วยโอเค เย้ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เย้ เอาใหม่เมื่อกี้แพ้อ่ะถ่ายรูปท่าเก่าๆเลย ขอบคุณเช็คมากๆนะครับแล้วมาใหม่นะปรบมือให้เช็คหน่อยครับ น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่โห ลำบากนะครับมาหาผลิตโชค มารอกันตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่าตื้นตันนะครับไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง ก็ได้แต่มีเพลงใหม่ พรุ่งนี้แล้วสินะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาลงเครื่องกี่โมงนะครับเราสามารถ ทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งทุกคนจะ ทำอะไรอยู่นะ อย่างนี้หรอ หรืออยู่ในคอม หรือว่าอยู่ในห้องน้ำ แอบเจ้านายดูเหรอ